ก็เข้า เกือบสองพันถ้าร้อยอยู่ที่สองพันนะเออใช้ได้ รอบเครื่องอะนะ ประมาณร้อยหนึ่งเนี่ย เนี่ย เครื่องพันแปดพันเก้าแล้วไอ้เกือบสองพัน เออต้องลองเนี่ยสองพันได้ร้อยห้า จะรู้รอบเครื่องมันทำงานหนักไหมหนัก เออแค่แค่นี้เราก็พอพอนั่นละเดี๋ยวลองไปยูเทิร์นตรงนู้นนะ ตรงนี้คนเยอะ
อืมรถเยอะแล้วก็อยู่เทิร์นลำบากด้วย
ยูเทิร์นตรงนู้นดีกว่า
คือจะขึ้นเนิน
เราจะได้ลองยาวอีกหน่อยนะ
อยู่เทิร์นหันหน้าเหรอ
อันหน้านะ ตรงนู้นหน้าสาธารณสุขนู่น
เป็นนู่น หน้าปั๊ม เชล
จะได้ลองดูตรงนี้นะ รอบใช้ได้รอบเครื่อง
แต่เครื่องดีเซลไม่ค่อยดังเลยเนี่ยนะ
อืม มันลงอะไรไอ้ stop เหรอ ไอ้ตัวตัวที่ขึ้นเราเนี่ยหมายความว่าไง
ก็คือว่าตอนเราหยุดรถเนี่ยไอสต็อปมันจะทำงานครับ
อ่าแล้วอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมแต่เราสามารถยกเลิกได้ครับถ้าเกิดเราไม่ใช้ก็สามารถกดปุ่มยกเลิกได้แต่ตอนนี้คือ
อ๋อ
i-stop มันทำงานครับคือว่าเราจอดเนี่ยมันจะทำงานให้เราเลยครับ
อ่าอ่า อืมอืมอืมหมายว่าตอนนี้เราตั้งอย่างนั้นไว้
ใช่ครับผมตั้งไว้ครับ
เราเลิกเราก็กดปุ่มเคลียร์ทิ้งไป
ครับ ใช่ครับ
ต้องรู้ระบบมันทำงาน เออมันลองลองมันต้องลองอย่างนี้จะถึงจะรู้ ระบบเบรกก็โอเค ลองรถนะ ถ้ามันไม่ได้ลองดูหลายๆอย่างครบถ้วนมันก็ไม่สามารถจะบอกได้ใช่ไหม
อันนี้หยุดรถเลยแล้วก็
แล้วเรารู้ไงว่ามันมันอ๋อรอบรอบมันตัดทิ้งเลย
ฮะฮะ เนี่ยครับดับแล้วครับ ตัดทิ้งเลยครับ
นี่ ให้รอบเครื่องไม่นานละเข็มนี่มันลงเลยไหมคน
ฮะ
อืม
นะ
อ่าแล้วก็ยกปั๊บมันก็ติด
เออดีเว้ย
อันนี้ที่เขา test สิบแปดโลลิตรนี่คือขับขี่ในเมืองเลยที่ว่ารถ
จุดแข็งมันอยู่ตรงนี้ในคันนี้นะ
ที่ที่ว่ารถที่ว่ารถติดติด
จุดเด่นนะนะ
อ่าที่ว่ารถติดติดเนี่ยอันนี้ชอบมากเลยฮะมันจะตัดให้เลย
เพราะว่ามันจะไม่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 กินน้ำมัน
รถซ้ายมานะ
จุดเด่นคือส่วนมากจะวิ่งทางไกลจะประหยัดน้ำมันกว่าอันนี้จุดเด่นเขาอยู่ในเมืองเลยขับขี่ในเมืองได้เลย
ทีนี้เบนซินถ้าเบนซินเนี่ยมัน save มันมันไม่มันกินมากกว่าแล้วไม่มีไอสต็อป
ครับเบนซินก็อยู่มาสิบหกโล
ตรงนี้
ว่าง
แต่ว่ามันได้หนึ่งคือได้ราคาถูกกว่า <laughs>
ราคาต่อลิตรมันถูกกว่า ใช่
ใช่
ถ้าเข้าในเมืองอ่ะมันมันต่างกันตรงนี้ มากกว่า เพราะว่าถ้าอยู่อยู่ในเมืองถ้าเป็นเบนซินมันเครื่องมันทำงานอยู่เรื่อยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้นี่มีเนป่ะ
อันนี้ Navigator ไม่มีครับผม
ไม่ใช่ ไม่มีเลย
ครับผมอันนี้จะเป็นจอ
ก็ซีดี
เครื่องเสียงอย่างเดียวครับผม ซี ดี เอ็ม พี สาม ครับ
กดปุ่มใช่ไหม
แต่แต่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ จาก ก็เชื่อมสมมติเราจะดูหนังจาก iPad เนี่ยเราก็ต่อเครื่องเสียงเข้ากับเครื่อง เครื่องรับได้เลยครับ
มันน่าจะให้มานะเนี่ย
ของ Mazda เขาจะเน้นความปลอดภัยเป็นหลักครับผมจะไม่ไม่แนะนำนิยมให้ลูกค้าแบบดูหนังฟังไอ้แบบดูหนังในรถอะไรเงี้ย
ไม่ใช่มันระบบนำทางเนี่ยมันน่าจะมีใช่ไหมล่ะ
อ๋อครับ เดี๋ยวนี้มันมีติดตั้งเพิ่มนะครับคือคล้ายๆเราเรามาตั้งข้างหน้าแล้วก็เสียบที่ชาร์จแบตนะครับ
อืม
อันนั้นเป็นอุปกรณ์เสริมเดี๋ยวนี้ก็ราคาสองสามพันเองครับ
อ่ะ ถ้ามันมีอยู่ในนี้ไปเลยนะมันสะดวก วันนี้รถรุ่นใหม่แม่งใส่กับหมดเลยนะ แล้วเรื่องสีมีมีเพิ่มเงินเพิ่มอะไรหรือเปล่า
ครับทุกสีราคาเดียวกันหมดครับผม
เออ
จะมีเลือกสีสี สีขาวสีน้ำเงินสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทา
ไอ้ตรงนี้ต้องไปยูเทิร์นหรือเปล่าเวลาเข้าบริษัทอ่ะ
อ่ายูเทิร์นครับผม หรือไม่ก็ต้องอ้อมไป
เนี่ยเนี่ยมึงอ้อมอย่างเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเซปิโลกันเหรอ
ครับอ้อมอ้อมไปเมื่อกี้นี่ครับ
อ้อมไปเมื่อกี้จะสะดวกกว่าไปยูเทิร์น
อ่า แล้ว เราก็อยากจะลองดูเนี่ยระบบเบรกรู้แล้ว
ฮัลโหลครับพี่เล็ก
ลองเวลาเร่ง ไอ้พรมันจะมาอาทิตย์นี้เดี๋ยวให้ลูกชายมาลอง
ฮัลโหลครับพี่เล็กใกล้ถึงแล้วพอดีเปลี่ยนขับหลายคนครับผม ครับครับครับ ครับ จะจะนายโท คือหลัก
โทรตามไงทำไมว่านานนักไง
ฮะ ไม่ไม่หลักๆก็คือใครวนแถวๆนี้ไง
<laughs> เออ
แต่ก็ตามที่เฮียบอกครับบอก เฮียนิวัฒน์บอกไว้ว่าให้วนดู
จริงๆอ่ะมันต้อง ต้องมาอย่างนี้ถึงจะถูก มานี่ออกนู่นเลยแล้วให้ยูเทิร์นกลับตรงนี้ต้องเปลี่ยนแผนนะมั้ง
อืม
<laughs> อ้าวอย่างนั้นคนลองไม่รู้นะ
ฮะฮะ
ก็ต้องออกนี่แล้วก็ไม่ต้องเข้านี่ใช่ไหมขากลับก็เข้านี่ออกมาอย่างนี้แล้วอย่างนี้คุณลองคุณลองให้เขาลองเนี่ยเขาลองลองเหยียบได้แค่ไม่เกินแปดสิบแล้วรถรถแถวนี้มันติดจะตายหาแต่เป็นจังหวะใช่ไหม
ฮะ อืม ครับครับ
มันลองไม่ได้แล้วก็ระยะมันสั้น ไม่รู้นะความเห็นผมผมว่าอย่างนั้น
ครับผม
อย่างนี้ไปวิ่งตรงนู้นมันมีโอกาสใช้ระดับความเร็วได้ถึงร้อยได้ไอ้ตรงนี้คุณทำความความเร็วร้อยไม่ได้หรอก เพียงแต่ลองดูว่าความพวงมาลัยหนักเบาอะไรอะไรนั่นเอง
บางทีมันไม่รู้สึกนะเวลามันเปลี่ยนจาก จากไอ้
อืม
สองล้อเป็นสี่ล้อครับ
อืม
อันนี้จะมีตัวนั้นเพิ่มมาอีกอย่างนะครับเป็นระบบขึ้นทางลาดชันนะฮะ
อืม
เวลาเราขึ้นทางลาดชัน
เป็นไง อ่า
มันจะไม่อ่อยนะตัวนี้ฮะมันจะหยุดอยู่กับที่เลยเวลาเรา
อ๋ออย่างขึ้นอย่างไอ้ใต้ดินไอ้บิ๊กซีเงี้ยนะ
อ่า ใช่อย่างนั้นครับมันจะ
มันจะมันจะไปค้างอยู่ตรงนั้นไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องเลี้ยงไอ้คันเร่ง
มันมันจะไม่ ใช่มันจะค้าง ไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องอะไรเลยครับปล่อยได้เลยครับ ฮะ
อ๋อมันจะนั่นไปเอง ทุก ทุกทั้งเบนซินทั้งดีเซลไง
เฉพาะดีเซลครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าเบนซินก็จะเป็นทั่วๆไปเลยฮะ
อืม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  อืมถามให้มันจะแจ้ง
ฮะ
ตาเร่ง ตาเร่งมันก็เร่งเร่งใกล้เคียงก็ไอ้เบนซินเลยวะ พุ่งระดับ ไอ้ตัวใหม่ตัวของอีซูเนี่ยมันเครื่องล่างมันเขาว่ามันเป็นไอ้แบบไอ้ไอ้เครื่องล่างปิกอัพอย่างเดิมไง
เขาเขาเป็นเอ่อรถปิก
เป็นเปลี่ยนสปริงเฉยๆใช่ไหม
ครับเปลี่ยนใช่ครับให้มันนุ่มนวลขึ้นก็คือของเขาคือรถปิกอัพดัดแปลง
เออแต่จริง เออก็เหมือนกับไอ้ฟอร์จูเนอร์เด็
ฮะ เหมือนฟอร์จูเนอร์ครับผมอันนั้นคือ
เออเราก็บอกว่ามัน
รถรถรถกระบะดัดแปลง
เมื่อกี้เพื่อนมันถามเราบอกให้มันไม่ใช่นะกูที่กูรู้มาเนี่ย มันยังแค่คงแคสซีไว้อย่างเดิมเอาปิกอัพมาทำแล้วก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนสปริงแบบไอ้นี่แล้วไอ้ไอ้นิ้วไอ้เนี่ยไอ้ฟอร์จูเนอร์ บอกงี้ก็ไม่มีความหมายพวกนั้นต้องไปอยู่ไอ้ที่ ที่ แบบที่ในเขาชนกัน
<laughs>
ไอ้นี่มันจอหกนิ้วเองนะวะ
จอเจ็ดเจ็ดนิ้วครับเจ็ดนิ้ว
เจ็ดเหรอ
ฮะ
ซี อาร์ ซี อาร์ วี มันได้แปดนิ้ว
ลองขึ้นเนินก็ได้หยุดหยุดเฉยๆแล้วก็
นี่
ส่งครับ มาขึ้นเนินปั๊บเนี่ยครับ แล้วก็หยุดหยุดหยุดเฉยๆแล้วฮะ เบรกเฉยๆแล้วก็ อ่าแล้วก็ แล้วก็ปล่อยคันเร่งก็
อืม
ปล่อยเบรกก็เลขขึ้นมันก็ขึ้นให้เลยฮะ ถ้าเป็นรถธรรมดาทั่วไปเนี่ย เวลาปล่อยเบรกใช่ไหม
อืม
แล้วก็มาเหยียบคันเร่งเนี่ยมันจะมันจะอ่อยหน่อย
เออ ใช่
จะอ่อย
ถอยหลังนิดนึง
ฮะ ฮะ